ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงกลับมาที่ลานราชาสุดยอดเม็ดยาอีกครั้ง เขาขุดหลุมในลานขนาดเล็กแห่งหนึ่งและฝังกลบผลรากครามลงไปจากนั้นจึงหยดน้ำลายมังกรลงตรงนั้น น้ำลายมังกร5 ขวดที่เฉินเซี่ยงมีอยู่เพียงพอต่อการเร่งการเจริญเติบโตของต้นผลโลหะวิญญาณ อย่างน้อยๆก็ทำให้มันออกผลได้ถึง10 ผลน้ำลายมังกรทั้งหมดที่เขามีในตอนนี้ใช้เวลาสะสมถึง2 ปี และหากมันใช้เพื่อปลูกต้นผลรากครามไม่สำเร็จเขาก็จะไม่มีน้ำลายมังกรเหลืออีกแล้ว ไม่นานเฉินเซี่ยงก็ใช้น้ำลายมังกรไป1 ขวดหลังจากนั้นเขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นภายในผลรากคราม เขาสัมผัสได้ว่าน้ำลายมังกรถูกผลรากครามดูดซับอย่างช้าๆทั้งมันยังแผ่ปราณวิญญาณที่พิเศษออกมาด้วย เฉินเซี่ยงรู้ว่ามันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าจะดูดซับได้ทั้งหมด เฉินเซี่ยงกลับไปที่ห้องแล้วหยิบเอาเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงออกมา10 เม็ด แม้เม็ดยาพวกนี้จะเป็นถึงเม็ดยาระดับวิญญาณขั้นสูง แต่มันแทบไม่มีผลอะไรกับเฉินเซี่ยงเลย ฉะนั้นสิ่งที่เฉินเซี่ยงต้องการในยามนี้ก็คือเม็ดยาสร้างรากฐาน แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังกลืนเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงลงไป3 เม็ดก่อนจะเริ่มดูดซับเม็ดยาและบ่มเพาะความแข็งแกร่งของเขา ราคาของเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงมีมากกว่าเม็ดยาปราณแท้จริงถึง10 เท่าราคาของเม็ดยาปราณแท้จริงอยู่ที่ 5,000 ผลึกศิลา10 ฝ่ายในทั่วไปจะได้รับผลึกศิลาจำนวน 3,000 ผลึกต่อปีจากที่เห็นย่อมบอกได้ว่าเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงนั้นแพงขนาดไหน เม็ดยาเหล่านี้ยังเป็นที่ต้องการของนิกายบางแห่งในการทำให้ศิษย์ของพวกเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ก็ใช้มันเพื่อเป็นรางวัลเพื่อให้กำลังใจให้กับศิษย์ของตน10 วันผ่านไปไวเหมือนนิยาย เฉินเซี่ยงบีบอัดปราณที่ได้จากเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงทั้งหมดลงในรูปแบบปราณพยัคฆ์ขาว แต่นั่นแค่ทำให้เมล็ดธาตุที่อยู่ภายในส่องสว่างขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากที่เห็นย่อมชัดเจนแล้วว่าเฉินเซี่ยงต้องการปราณมากมายมหาศาลขนาดไหนในการบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริง ดินแดนลี้ลับอุดมไปด้วยปราณวิญญาณมากมายมหาศาล ทั้งเฉินเซี่ยงยังใช้เวลากว่า2 ปีในการดูดซับและยังได้รับความช่วยเหลือจากหวังเจียนเทียนแปลกๆนั่น แต่กระนั้นยังทำได้แค่เพียงส่องสว่างเมล็ดธาตุเพียง2 เม็ดเท่านั้นดังนั้นหากเขาต้องบ่มเพาะเองโดยไม่พึ่งพาเม็ดยา อย่างน้อยๆเขาต้องใช้เวลากว่า10 ปีในการบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริง เฉินเซี่ยงมีเส้นชีพจรหยินหยางศักดิ์สิทธิ์ทั้งยังบ่มเพาะด้วยเคล็ดมังกร ทำให้เขาสามารถดูดซับปราณได้เร็วกว่าคนหลายเท่าซึ่งหากเขาเป็นนักสู้ธรรมดาทั่วไปป่านนี้เขาคงบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงไปหลายครั้งแล้วแต่เทียบกับคนอื่นๆที่ไม่ได้พึ่งพาเม็ดยาพวกเขาต้องใช้เวลากว่า100 ปีในการบรรลุขอบเขตใหม่ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าทำไมนักสู้ระดับ10ขอบเขตนักสู้ถึงมีเพียงหยิบมือและนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงก็ยังนับว่าขาดแคลน ครั้งหนึ่งเขาเคยได้ยินว่ามีอัจฉริยะอายุยาวมากที่บรรลุถึงระดับ10ขอบเขตนักสู้แต่พวกเขาส่วนใหญ่ไม่สามารถบรรลุถึงขอบเขตนักสู้แท้จริงได้จนกระทั่งชราและตกตายในระดับ10ขอบเขตนักสู้เช่นเดิม ไม่แปลกใจเลยว่าตระกูลของเสี่ยวเตาและเจ้าอ้วนถึงไม่ได้สนใจพวกเขานักนั่นเพราะโอกาสที่จะบรรลุถึงขอบเขตนักสู้แท้จริงมีน้อยมาก หากความก้าวหน้าในการบ่มเพาะยังเป็นเช่นนี้อย่างน้อยๆข้าต้องใช้เวลาถึง15ปีในการบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงซึ่งมันนานเกินไป เซียนเซียนยอดดวงใจของข้าบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงเมื่อ2 ปีที่แล้วนางกินเม็ดยาประเภทใดกันเฉินเซี่ยงกำลังตรวจสอบเมล็ดธาตุที่อ่อนแสงภายในตันเถียนเขา ข้าสงสัยว่านางอาจจะมีเส้นชีพจรวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และนางเองก็บ่มเพาะโดยใช้ทักษะศักดิ์สิทธิ์ด้วยนางเป็นถึงศิษย์ของจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิเฉินปิงเทียนดังนั้น นางต้องได้รับเม็ดยาสร้างรากฐานเป็นจำนวนมากแน่นางถึงก้าวหน้าได้รวดเร็วเช่นนี้ซูเหมยเหยากล่าวตอบเฉินเซี่ยงรับทราบข้อมูลทั้งหมดตลอด2 ปีที่ผ่านมาและรู้ว่าซูเซียนเซียนกำลังเก็บตัวบ่มเพาะ ส่วนเหลิงยู่หลานก็ได้รับคำแนะนำและฝึกฝนอยู่ภายในดินแดนลับของหุบเขาเหมันซึ่งนับเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะติดต่อพวกนางข้าไม่รู้ว่าสตรีป่าเถื่อนผู้อาวุโสเม็ดยาจะออกมาตอนไหน ข้าอยากจะให้นางช่วยสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานที่สัก2 ชุดจริงๆเฉินเซี่ยงถอนหายใจแล้วกล่าวขณะที่เขาคิดถึงสตรีลึกลับผู้นั้นก่อนหน้านี้บางครั้ง เฉินเซี่ยงเคยได้ยินว่านิกายยอดนักสู้ขาดแคลนเม็ดยาระดับลึกล้ำเป็นอย่างมากนิกายเองเหลือเม็ดยาเหล่านี้อยู่ในครอบเพียงไม่กี่เม็ดเนื่องเพราะสมุนไพรที่จำเป็นในการสกัดกลั่นนั้นเสาะหาได้ยากยิ่งอีกอย่าง การสกัดกลั่นเม็ดยาระดับลึกล้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้จะสกัดกลั่นอย่างระมัดระวังขนาดไหนก็ยังมีโอกาสล้มเหลวสูงนอกจากนี้ เหล่านิกายมากมายยังเก็บสะสมผลึกศิลาจำนวนมากและวางแผนเดินทางไปยังนิกายดันเซี่ยงเถาหยวนในที่แห่งนั้นนับเป็นแหล่งรวมตัวกันของนักปรุงยาและแม้ราคาของเม็ดยาระดับลึกล้ำในที่แห่งนั้นจะแพง แต่ปริมาณของเม็ดยากลับมีมากมายหรือหากร้องขอให้นักปรุงยาที่มีชื่อเสียงสกัดกลั่นเม็ดยาเหล่านั้นให้อัตราความล้มเหลวก็ยังนับว่าค่อนข้างต่ำนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นิกายดันเซี่ยงเถาหยวนได้รับการยอมรับนับถือจากนิกายมากมายเฉินเซี่ยงทำหน้าบึ้งตึงพลางเดินกลับมายังลานขนาดเล็กแต่ทันใดนั้นเอากลับเห็นหน่อขนาดเล็กผุดขึ้นมาบนพื้นดิน 55 สำเร็จ บิดาผู้นี้จะมีผลรากครามมากมายแล้วเฉินเซี่ยงหัวเราะลั่นด้วยความตื่นเต้นอย่าเพิ่งดีใจไปซูเหมยเหยาแค่นเสียงเล็กน้อยเฉินเซี่ยงเองก็เงียบทันทีเฉินเซี่ยงเพิ่งใช้น้ำลายมังกรไป1 ขวดทำให้ผลรากครามผลิหน่อออกมาและตอนนี้เขายังเหลืออีก4 ขวดเฉินเซี่ยงหยิบเอาน้ำลายมังกรอีกขวดออกมาแล้วหยดลงไปที่หน่ออย่างระมัดระวังในระหว่างที่หยดน้ำลายมังกรเขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นในหน่อไปพร้อมๆกัน เขาอยากรู้ว่าหน่อจะดูดซับน้ำลายมังกรได้เร็วขนาดไหนแต่ความประหลาดใจของเขาก็เกิดขึ้นรวดเร็วนักเนื่องเพราะหน่อดูดซับน้ำลายมังกรได้รวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงน้ำลายมังกรที่หยดลงไปก็ถูกดูดซับไว้หมดซึ่งก่อนหน้านี้ผลรากครามใช้เวลาดูดซับถึง10 วัน น้ำลายมังกรมีอำนาจพิเศษที่ช่วยให้หน่อสามารถดูดซับปราณวิญญาณภายในดินแดนลี้ลับแห่งนี้ได้อย่างบ้าคลั่งทั้งยังช่วยให้มันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หลังจากผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงหน่อขนาดเล็กได้กลายเป็นต้นกล้าขนาดเล็กนั่นทำให้เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะหากเขาได้ครอบครองผลรากครามจำนวนมากเขาย่อมสามารถขายมันแล้วนำผลึกศิลาไปซื้อหาสมุนไพรอื่นๆได้อีกมากมายนั่นทำให้เขาสามารถฝึกฝนการสกัดกลั่นเม็ดยาในระดับที่สูงขึ้นได้อย่างที่ซูเหมยเหยาได้บอกเขาไว้ว่าหากจะสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานได้อย่างน้อยๆก็ต้องสกัดเม็ดยาระดับวิญญาณขึ้นสูงให้ได้เสียก่อน การสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานไม่ได้ยากเกินไปนักผลลัพธ์ที่ได้จากเม็ดยาก็นับว่าดีไม่น้อยเพียงแต่สมุนที่ใช้กลับหาได้ยากเย็นแสนเข็ญนั่นจึงเป็นเหตุผลที่มันถูกจัดอยู่ในเม็ดนาระดับลึกล้ำขึ้นต่ำครึ่งชั่วโมงผ่านไปเฉินเซี่ยงใช้น้ำลายมังกรอีกหนึ่งขวดตอนนี้จากต้นกล้าขนาดเล็กได้เจริญเติบโตขึ้นจนสูงเท่าเอวของเขาแล้วต้นยอดของมันล้อมรอบไปด้วยใบไม้มากมาย ทั้งเส้นสายลายโลหิตบนใบไม้เหล่านั้นยังชัดเจนเป็นอย่างมากนั่นเป็นเพราะมีปราณวิญญาณสีครามกำลังไหลเวียนอยู่ในตอนกลางคืนน้ำลายมังกรทั้งหมดถูกต้นผลรากครามดูดซับไปจนเกลี้ยงทำให้ความสูงของมันเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าของความสูงของมนุษย์ 12 ฟุตซูเหมยเหยาเองก็บอกเล่าความรู้ในเรื่องต้นไม้วิญญาณ ดอกไม้วิญญาณและหญ้าวิญญาณมากมายให้เฉินเซี่ยงอยู่เสมอ และตอนนี้เฉินเซี่ยงก็ได้เห็นการเจริญเติบโตจากต้นผลรากครามขนาดเล็กกลายเป็นต้นผลรากครามขนาดใหญ่ อีกอย่างต้นไม้วิญญาณส่วนใหญ่ยังสูงมากกว่าความสูงของมนุษย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันต้องมีปัญหาแน่หากผู้อาวุโสเม็ดยามาเห็นเข้า เฉินเซี่ยงเริ่มคิดหาวิธีซ่อนมันจากผู้อาวุโสเม็ดยา เพราะต้นผลรากครามนั้นดูน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก มันเปล่งแสงปราณวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้มันดูโดดเด่น ต้นผลรากครามในยามนี้จะยังไม่ออกผลจนกว่าเฉินเซี่ยงจะให้น้ำลายมังกรกับมันต่ออีกหน่อย ตอนนี้เฉินเซี่ยงพักการบ่มเพาะไว้ก่อน เพราะเขาวางแผนจะใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเพื่อรวบรวมน้ำลายมังกร ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เขาอยู่ในดินแดนต้องห้าม การบ่มเพาะต่างๆของเขาถูกจับจ้องโดยหวังเจียนเทียนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทำให้เขาไม่สามารถผลิตน้ำลายมังกรออกมาได้ แต่ตอนนี้มันต่างกัน เขาโคจรทักษะน้ำลายมังกรเพื่อสร้างน้ำลายมังกรอย่างสุดจิตสุดใจ ด้วยความที่เขาอยู่ในระดับ10ขอบเขตนักสู้แล้วจึงทำให้เขาผลิตน้ำลายมังกรได้มากขึ้น เพียง5วันเฉินเซี่ยงก็ได้น้ำลายมังกร1ขวด แต่เขากลับใช้มันทั้งหมดภายในอึดใจเดียว5วันผ่านไปเฉินเซี่ยงใช้น้ำลายมังกร1ขวดอีกครั้ง ตอนนี้ต้นผลรากครามบานสะพรั่งไปด้วยดอกไม้ขนาดใหญ่ที่เปล่งประกายแสงสีครามระยิบระยับทำให้ดูงดงามเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน นั่นทำให้เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเป็นที่สุดเพราะเขาเชื่อว่าไม่นานนักมันจะมอบผลการเก็บเกี่ยวที่ยิ่งใหญ่ให้แก่เขา แม้มันจะมีดอกแค่เพียง20ดอกแต่นั่นก็เพียงพอแล้วเฉินเซี่ยงลองประมาณคร่าวๆว่า อย่างน้อยน้ำลายมังกรของเขาก็ทำให้ต้นผลรากครามเติบโตถึง 3,000 ปี เฉินเซี่ยงใช้น้ำลายมังกรไปอีกขวดและในเวลานี้เหล่าดอกไม้แปรเปลี่ยนเป็นลักษณะคล้ายดอกตูมที่ดูเหมือนจะห่อหุ้มอะไรสักอย่างไว้ข้างในซึ่งนับได้ว่านั่นคือผลรากคราม และต้นผลรากครามก็ได้ดูดซับปราณวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆ5 วันผ่านไปเฉินเซี่ยงผลิตน้ำลายมังกรได้อีก1 ขวดเขาเทมันลงไปที่ต้นไม้และรอดูผลใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเนื่องเพราะดอกไม้พวกนั้นดูเหมือนโคมไฟสีครามแล้วในตอนนี้เวลาผ่านไปไม่นาน เฉินเซี่ยงกำลังจ้องมองกิ่งก้านสาขาและเหล่าผลรากครามอยู่ผลรากครามนั่นดูไปคล้ายอัญมณีสีครามในยามค่ำคืนทั้งยังทอแสงระยิบระยับราวกับหมู่ดาวบนฟากฟ้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ